สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลหาดจอมเทียนนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็จะพาไปนั่งสกูตเตอร์นะครับผมหรือว่าเป็นเจ็ตสกีนะครับผมเป็นเจ็ตสกีน้ำนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็นั่งไปกับ น้องลิต้านะครับผม ก็รู้สึก ว่าคลื่นที่นี่แรงมากๆเลยนะครับผมตอนที่นั่งไปนี่คลื่นมันรู้สึกว่ามันกระทบเอ่อเจ็ตสกีหรือว่ากระทบสกูตเตอร์แรงมากๆเลยเนาะ คันใหญ่นี่ก็จะเป็นให้พ่อใหญ่นั่งนะครับผมเป็นมิสเตอร์ไรท์นะครับผมที่ไปด้วยกัน
เออ นี่มันถึง
สำหรับค่าเช่าสกูตเตอร์นะครับผมว่าเจ็ตสกีนะครับผมก็คันใหญ่นะครับก็ตกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมต่อครึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนคันเล็กนะครับผมก็เอ่อ ครึ่งชั่วโมงก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาเหมาสามคันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อ่าของเอ่อมิสเตอร์ไรท์นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมต่อครึ่งชั่วโมงนะครับของผมก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับเพื่อนๆครับ
ไม่ยากหรอกระวังชนเด็ก
วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆครับ
ชนเด็กยังไม่ อ๋อแกจะขับคันใหญ่
คนมาเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับผมก็จะมี Banana Boat นะครับผมแล้วก็มีเจ็ตสกีนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่กรุงเทพนะครับผมก็มีทางด่วนตรง ลงมาที่หาดจอมเทียนเลยนะครับเพื่อนๆครับก็สามารถนั่งทางด่วนจากกรุงเทพลงมาที่หาดจอมเทียนได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็นั่งทางด่วนนะครับผมไปที่หาดจอมเทียนนะครับในราคา สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม ไปแป๊บเดียวนะครับผมก็ถึงแล้วนะครับ สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับผมก็นั่งรถมาประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับผมก็ถึงแล้วนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมเพราะว่าคลื่นแรงมากๆเลยนะครับผมที่หาดจอมเทียนนะครับ สำหรับคนที่ขับยังไม่เป็นนะครับผมเขาก็จะ สอนให้นะครับผมแล้วก็ มี คล้ายๆแบบขับเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆครับก็จะมีคันเร่งนะครับผมแล้วก็มี สวิตช์เปิดปิดนะครับผมก่อนเข้า ชายฝั่งนะครับผมต้องปิดสวิตช์ทุกครั้งนะครับผมไม่งั้นทรายจะเข้าท่อไอเสียนะครับผมหรือว่า ทรายจะเข้าตรงที่น้ำพุ่งออกนะครับมันทำให้สกูตเตอร์พังหรือว่าเจ็ตสกีพังนะครับต้องปิดสวิตช์โดยด่วนนะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ เป็นอุบัติเหตุของ มิสเตอร์ไลท์นะครับผมซึ่ง เป็นเจ็ตสกีคว่ำนะครับแล้วก็มิสเตอร์ไลท์ก็ตกลงไปในน้ำนะครับเพื่อนๆครับผม ก็ตอนนี้ก็ทำการช่วยเหลืออยู่นะครับ นี่นะครับก็มีหลายลำนะครับผมที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับในตอนนี้ โอเคครับผม จากนั้นเราก็มาสนุกกันต่อนะครับเพื่อนๆครับ ครับ สำหรับคนที่เดินทางไกลมานะครับผมไม่ว่าเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับหรือว่าเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับเพื่อนๆครับก็สามารถเช่าโรงแรมที่นี่นอนก็ได้นะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณถ้ามาสองคนนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับแต่ถ้ามาเกินสองคนนะครับผมห้องหนึ่งก็สามารถอ่าอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ คนก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทนะครับเพื่อนๆครับ ห้องสะอาดสะอ้านนะครับผมแอร์เย็นเฉียบนะครับ เพื่อนคนไหนที่สะดวกแวะมาเที่ยวนะครับผมวันหยุดพักผ่อนนะครับผมเสาร์อาทิตย์หรือว่าเทศกาลนะครับผมก็แวะมาที่นี่ได้เนาะหาดจอมเทียนสวยมากๆเลยนะครับผมก็อยู่ติดๆกับพัทยานะครับเพื่อนๆครับขี่เลยมานิดเดียวก็จะเป็นหาดจอมเทียนนะครับ โรงแรมก็มีหรูหราอลังการมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผมราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับผมใครๆที่อยากมาเที่ยวนะครับ ก็ ขี่รถมาได้เลยนะครับผมคนที่อยู่กรุงเทพอยู่ไกลๆต่างจังหวัดนี้ครับผมก็ขี่มาได้นะครับผมโดยเฉพาะกรุงเทพนะครับผมตอนนี้มาสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมมาลงทางด่วนปุ๊บก็ขี่เข้าหาดจอมเทียนเลยนะครับโอ้โฮมัน สะดวก ง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับผมเนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะครับตอนนี้ก็เป็นอุบัติเหตุนะครับผมของมิสเตอร์ไลท์เนาะก็ ช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาสนุกกันต่อครับเพื่อนๆครับ การขับเจ็ตสกีนะครับผมหรือว่าอ่าสกูตเตอร์นะครับผมก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับผมเพราะว่าคลื่นแรงนะครับ อ่าเวลาที่เราจะเลี้ยวนะครับผมเวลาที่เราจะอ่ากลับตัวนะครับผมมันทำให้เราอ่าสกูตเตอร์ของเรานะครับผมไปกระทบกับคลื่นนะครับผมมันทำให้สกูตเตอร์คว่ำนะครับผมหรือว่าเรากระเด็นออกจากสกูตเตอร์เลยนะครับอย่างมิสเตอร์ไลท์นี้ครับผมตอนนี้ก็ปีนขึ้นสกูตเตอร์ ลำใหญ่ไม่ได้เนาะนะครับผมว่าตัวแกใหญ่มากนะครับ ก็มีเอ่อเจ้าหน้าที่หลายท่านนะครับผมเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็อ่าได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆครับผม โอเคครับนี่ก็จะเป็น Banana Boat นะครับผมสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับ โอเคครับนี่ก็ เป็นบรรยากาศที่หาดจอมเทียนนะครับเพื่อนๆครับผมภูเขาด้านโน้นนะครับผมก็จะเป็นเกาะลิงนะครับผมข้ามไปโอ้โฮลิงเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผมถ้าใครเคยไปนะครับผมเป็นคล้ายๆแบบเป็นเกาะลิงเลยนะครับเป็นบ้านของลิงเลยนะครับเพื่อนๆ คือ ลิงเยอะจริงๆนะครับถ้าใครเอาของอะไรไปเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับผมถ้าข้ามไปฝั่งโน้นนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับผมว่าเป็นเกาะลิงเขาเอาลิงไปปล่อยตัวไว้ตรงโน้นนะครับผม อ่าของกินหรือว่าของใช้ของเรานะครับหรือว่าโทรศัพท์กระเป๋าอะไรต่างๆนะครับผมเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับถ้าไม่งั้นนะครับผมหายนะครับผมลิงไวมาก ก็ทั้งหมดก็สามลำนะครับผมก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็นานๆทีก็มาเที่ยวก็เอ่อให้รางวัลชีวิตนะครับเพื่อนๆครับอืมวันไหนที่เราหยุดงานเนาะวันไหนที่เอ่อเราหยุดพักผ่อนนะครับผมก็แวะมาได้นะครับผมทางก็สะดวกสบายนะครับ โอเคครับผมก็เหนื่อยแล้วนะครับผมก็จะลงแล้วนะครับ เวลาก็หมดแล้วเนาะนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆครับ เราก็มาสนุกสนานริมฝั่งต่อนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ เราก็นั่งทานกันอยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆเขาก็ยังไม่กลับนะครับผมคนก็เยอะมากนะครับผม นี่ครับระดับมืออาชีพนะครับผมเขาขับก็จะเร็วมากนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ มาทานข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆครับผมนี่ก็ตกเย็นแล้วนะครับ กับเพื่อนนะครับผมแล้วก็อ่ากับพ่อใหญ่ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีพี่ชายมาด้วยนะครับผมพี่วีเนาะแล้วก็พี่สะใภ้นะครับ ก็มีความสุขครับผม Happy Ending ขอบคุณอ่ามิสเตอร์ไรท์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนนานะครับ ที่พามาเที่ยวนะครับในวันนี้นะครับ น้องวินต้าก็เล่นน้ำสนุกสนานเลยนะครับผมเล่นคนเดียวนะครับ <chuckles> ก็มีเพื่อนๆเล่นหลายคนนะครับผม ช่วงวันนี้เป็นวันที่แบบไม่มีแดดเลยนะครับผมครึ้มทั้งวันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็ค่ำแล้วนะครับผมแล้วก็มานั่งทานข้าวนะครับผมถ้ายังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมครับเพื่อนๆครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ